ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมีคำถามใช่ไหมครับว่าโรงแรมเราเนี่ยควรจะมีพนักงานกี่คนใช่ไหมครับแล้วเวลาที่เราไปถามหลายๆคนเนี่ยว่าโรงแรมเราควรมีพนักงานกี่คนก็จะมีคนบางคนตอบทันทีครับว่าต้องมีเท่านี้คนนะครับถามว่าเราได้คำตอบแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ฝากกดติดตามและกดหัวใจนะครับเวลาที่ผมมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับ เรื่องการจัดสรรคนนะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่สำคัญของโรงแรมนะครับเราเคยกันไหมครับว่าเวลาเราไปถามใครสักคนหนึ่งจะเป็นที่ปรึกษาหรือใครก็แล้วแต่ว่าโรงแรมเราเนี่ยควรมีพนักงานกี่คน เขาก็จะตอบเราทันทีเลยนะครับเคยกันไหมครับถ้าเป็นแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าอย่าเชื่อนะ นะครับถ้าถามว่าโรงแรมต้องมีพนักงานกี่คนแล้วตอบทันทีเลยไม่มีทางเป็นไปได้ครับในการที่จะบอกว่าโรงแรมหนึ่งโรงแรมต้องมีพนักงานกี่คนเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าโรงแรมเราประกอบด้วยอะไรบ้างมีห้องพักกี่ห้องนะครับมีห้องอาหารกี่ห้องมี facility อะไรบ้างไม่ฉะนั้นเราจะตอบไม่ได้ทันทีนะครับถ้าตอบได้นั่นคือมั่วนะครับหลักการผมก่อนนะครับเวลาที่เราจะดูว่าควรจะมีพนักงานกี่คนคร่าวๆเนี่ยต้องแบ่งประเภทพนักงานก่อนนะครับประเภทพนักงานนะครับผมแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือพนักงานที่ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงคือทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับแบ่งเป็นสามกะนะครับหรือสามชิฟต์นะครับเพราะฉะนั้นคิดง่ายๆเลยครับว่าสามชิฟต์ก็ต้องมีสามคนแล้วนะครับแล้วก็ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่สลับวันหยุดเนี่ยน้อยที่สุดต้องมีสี่คนแล้วนะครับถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับส่วนที่สองคือพนักงานที่ทำงานสิบหกชั่วโมง ก็คือสองกะนั่นแหละครับสองชิฟต์นะครับเพราะฉะนั้นน้อยสุดที่ต้องมีคือสองชิฟต์ก็ต้องเป็นสองคนนะครับแล้วบวกไปอีกหนึ่งคนสำหรับเวลาที่เป็นวันหรือว่าคนที่เป็น relief ให้ นะครับส่วนที่สามคือพนักงานที่ทำงานชิฟต์เดียวหรือเก้าชั่วโมง พนักงานที่ทำงานชิฟต์เดียวนะครับคืออาจจะเป็นพนักงานในส่วนออฟฟิศนะครับที่มีวันหยุดแน่นอนส่วนนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นคน relief ก็ได้เพราะคนที่ทำงานชิฟต์เดียวหรือว่าคนที่ทำงานแบบออฟฟิศเนี่ยเขามีวันหยุดที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องมีใครมาแทนในเวลาที่ทำงานส่วนของ operating hours นี่แหละครับผมต้องบอกว่าถ้าเราถามใครแล้วได้คำตอบทันทีเลยนะไม่ใช่หรอกเขาต้องศึกษาก่อนว่าโรงแรมเราเนี่ยฮะมีอะไรบ้างถ้าไม่ศึกษาแล้วตอบไม่มีทางตอบได้ครับแล้วสามประเภทของพนักงานที่ผมมองนี่นะครับถ้าเราคำนวณดีๆแบ่งพนักงานเป็นสามส่วนอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราจะคำนวณพนักงานของเราเองได้เลยครับไม่ยากเลยนะครับลองดูนะครับติดขัดตรงไหนคอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับผมตอบให้ทุกคำถามครับ